เด็กน้อยกับของเล่นเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คู่กันทีเดียวละค่ะ คุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะ ซื้อของเล่นให้กับลูกๆเนี่ยบางครั้งก็ต้องการที่จะให้ลูกมีความสุขที่สุดนะคะ แต่บางท่านซื้อของเล่นนี่ก็เพื่อต้องการจะตัดความรำคาญเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ตามนั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ที่สำคัญที่สุดนี่สิคะก็คือการที่จะต้องให้ความรักแก่เด็ก ๆนะคะ แล้วก็คือการเลือกของเล่นให้แก่ลูกค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะของเล่นบางชนิดนี่อาจจะทำให้ลูกได้รับอันตรายก็ได้ค่ะ
ของเล่นน่ารักแบบนี้ นี่ก็อีกแบบหนึ่ง และแบบนี้ สักวันหนึ่งอาจจะทำร้ายลูกคุณได้ จากการศึกษาค้นคว้าดูเหมือนว่าของใช้ที่จะให้กับเด็กเล่นนั้นนะคะ จะต้องใช้สีที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก เพราะเด็กจะไม่สามารถแยกแยะได้เลยล่ะค่ะว่าเป็นอันตรายหรือไม่ ในปัจจุบันนะคะ ผู้ผลิตก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ของเล่นลักษณะต่างๆกันออกมาจำหน่ายนะคะ เพื่อที่จะสนองความต้องการของเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเล่นที่ถูกสร้างให้มีการเคลื่อนไหวได้ สิ่งเหล่านี้นะคะต้องอาศัยถ่านไฟฉายเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นพวกหุ่นยนต์ ตุ๊กตา รถยนต์ หรือว่ารถแข่งก็ตาม ถ้าผู้ปกครองละเลยถ่านไฟฉายเหล่านี้นะคะ ถูกทิ้งให้อยู่ในของเล่นจนเสีย ก็จะมีของเหลวไหลออกมา ซึ่งสารเหล่านี้จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งทีเดียวล่ะค่ะ ควรจะสอนให้เด็กๆได้รู้ถึงวิธีใช้นะคะ ว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็ต้องถอดถ่านไฟฉายออกทุกครั้ง ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะรักษาของเล่นให้อยู่ได้นานนะคะ และในที่สุดก็จะไม่เป็นอันตรายต่อเด็กอีกด้วยล่ะค่ะ
ของเล่นเนี่ยนะคะจะทำให้เด็กเกิดความสุขสนุกสนานและก็เพลิดเพลินค่ะ แต่ว่าการเล่นที่จะทำให้มีประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก็คือการได้เล่นออกกำลังกาย แล้วก็ได้สนุกสนานกับเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ ผู้ใหญ่ก็ควรจะสอนเด็กๆ ให้รู้จักการแพ้การชนะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ และก็เป็นคนดีนะคะ ซึ่งจะทำให้ครอบครัวมีความสุข และในที่สุดก็จะทำให้สังคมของเรามีแต่คนดีแหละค่ะ วันนี้คงต้องลาแค่นี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ